สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้วันที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพ่ง Channel ก็มีแนวทางมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ <coughs> ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับบสนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงช่องที่หาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและติดตามนะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ เลขอาจารย์ไม่ออกนามนะครับ เลขอาจารย์ไม่ออกนาม บนเพิ่นในวิ่ง0กับ1 3ตัวบนเพิ่นใน301 901 801 2ตัวบนนะครับนี่2ตัวบนเพิ่นให้60 14 01 19 04 2ตัวล่างเพิ่นให้15 16 18 19 14แคปหน้าจอครับ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง <coughs> ไปกันต่อครับ เลขตารางเลขตารางนี่เป็นของอาจารย์บอออกนามคือกันนะครับเพิ่นตารางเพิ่นมี9 0 1 3 4 5งวดที่แล้วเขาตรงๆบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับบ่ต้องหยังเลยนะครับ บนล่างตรงๆนะครับมี <coughs> 69 60 61 64 65 90 91 94 95 01 04 05 15 14 45ครับ <coughs> แคปหน้าจอก่อนครับ <coughs> นี่นะครับนี่ ก็คือ งวดที่แล้วเลขตารางกับเลขของเพิ่นคำนวณนะครับ มันสิเข้ากันพอดี ที่ผมขีดไว้ก็มี60 14 01 19 04 15 16 19 14นี่แหละครับ ซื้อในเลขตารางนี่บ่ต้องกลับครับตรงๆเพิ่นว่า เลขอาจารย์ไม่ออกนามนะครับ กับเลขตารางเพิ่น เอามาเบิ่งกันต่อครับ เลขอาจารย์บุรีรัมย์นะครับเลขอาจารย์บุรีรัมย์ วิ่งบน9กับ <coughs> 9กับ0นะครับ วิ่งบน9กับ0นะครับ3ตัวบนให้194 198 048 093 2ตัวบนให้94 98 04 08วิ่งล่าง8นะครับ2ตัวล่างมันให้80กับ89เพิ่นเน้นที่ไป9 94ก็98นะครับแคปหน้าจอครับ ไปกันต่อครับ เวลาเขาเว้าออกมาเสียงมัน คอมันแหบ อาจารย์แสวงนะครับเลขอาจารย์แสวงบนใน2ตัวบนล่าง61 62 63 71 72 73 81 82 83 81นี่ดังแห้งนะครับ หาซื้อบ่ได้แล้ว แคปหน้าจอครับ ไปกันต่อนะครับ เลขมีที่มาอาจารย์บนนะครับเลขมีที่มาของอาจารย์บนเพิ่นให้วิ่งบนล่าง2กับ3 2โตบนล่างให้83 82 93 92นะครับ <coughs> เพิ่นเน้นไปที่3นะครับ แคปหน้าจอแล้วครับได้ เลขกับมีเขามีลุ้นนะครับ ผู้ใดชอบก็จัด ผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์บางแสนนะครับเลขอาจารย์บางแสน โค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับเพิ่นให้วิ่งบนล่าง0กับ8 2โตบนล่างให้41 47 48นี่ เพิ่นเน้นมา3คู่นี้งวดที่แล้วเพิ่นให้3คู่เข่า62นะครับ งวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ แคปหน้าจอได้ครับ ไปกันต่อครับ <coughs> เลขอาจารย์อุบลนะครับเลขอาจารย์อุบลเพิ่นให้วิ่งบน7กับ1 2ตัวบนให้72 74 78 79 71แคปหน้าจอนะครับ คอแห้งครับ ผู้ใดมีเลขดีเลขเด่นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ไปกันต่อครับ เลขเด่นสอง เลขเด่นบนสองอาจารย์นะครับ เลขเด่นบนสองอาจารย์ มีอาจารย์อุบล อาจารย์อุบลเพิ่นให้ 7 กับ 1 อาจารย์ไตรฟ้านี่เพิ่นให้ 4 สองเจ้านี้เพิ่นสิเข้าบนก็เลยให้มานะครับ เป็นสองตัวบนนี่ก็จับคู่ใส่กันก็มี 74 14 ครับนี่ มีแค่สองคู่นะครับ แคปหน้าจอเลยครับ กันล่างไว้แน่ก็ดีนะครับเด้อ กันบนกันล่าง ให้เบิ่งเลขตารางนี่ครับ <coughs> มีแต่ 14 นะครับ 74 บ่มี 14 ตัวเดียวนะครับ นี่ 14 ตัวเดียว <coughs> เลขอาจารย์บุรีรัมย์ <coughs> เลขอาจารย์บุรีรัมย์ก็บ่ไปกับไผนะครับ เลขอาจารย์แสวง เน้นไปที่ 3 นะครับ 83 นี่ครับ เลขอาจารย์แสวงกับเลขอาจารย์มีที่มาก็สิมี 83 82 83 กับ 82 นะครับ ส่วนเลขอาจารย์บางแสนนี่ 41 47 นี่ครับ 41 47 47 74 คือกันนะครับ กับอาจารย์อุบล นี่ครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่าน เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ สวัสดีครับ